อันนี้เต้ย เต้ยสิมาเอารถเบียร์ครับ เต้ยเต้ยให้เท่าไหร่นี่
นะ
ให้เท่าไหร่
90
90ให้กำไรได้เป็นบ่นี่
กำไรแล้ว
อืม
รถคันนี้ซื้อมาอยู่ 75ซ่อมไปแล้ว100,000
เออ ให้กำไรอีก
ให้นี่กำไรให้แล้วนี่90
ไปหาเงินบักหลายหม่อง
นะ แม่นหาเงินก็ได้หลายหลายบาทไปขุดสาหน่วยละ50,000ขุดได้แล้วว่าซั่น
อืม ไปเหมาเขา35,000เฮ็ดอยู่5 ชั่วโมงกว่านี่แหละ
เออ
ทั้งบ่ย้านบาปย้านหยัง นี่ครับพาพ่อมาเอาแล้วครับเสี่ยเต้ย เบียร์จะขายอีกแล้วครับ ให้นายหนามมาเบิ่งเองเลย
ขอค่าลิขสิทธิ์
อันตีปลาได้ไหมยังเฮานี่ตีปลาโชว์เลยเด้อ แหม อืม อันนี้ให้ป้าป๋าใหญ่มาลองครับป๋าเสี่ยเต้ย ขับแมกโครขั้นเทพครับ ป้าป๋าใหญ่มาลองเลยครับ เพราะว่าเต้ยขายรถเจ้าของแล้วครับ เอ้มาจ่ายเงินแล้วเนอะ เออเอาเงิน เอาเงินเอาเงิน
คือว่าเปรียว
นั่นเพิ่นมาจ่ายเงินเหรอบ่ว่าเงินค่าดินค่าดิน
โอ้ย
โอ้แม่ ดึงมาพี่มันบ่ ดึงมาพี่โอ้ยทามักแดน
นี่ป่ะ ย่างเขาไปบุญเฮาก็ได้ดอกคุณ ตัวเน่าน่ะ
ลงไปขุดเสาไฟฟ้าลงให้เบิ่งนะ แม่น ให้มันตบสุดเลยคันเร่งอะนะ ตบสุดเลย
ไม่ว่าแก้วไม่ว่าบาป เอาอย่างแต่ว่าหยุดกับก็กักแล้ว
ให้จักล้านมาได้บ่ข้างในนะ
ฮะ
ให้จักล้านมาได้บ่
บ่ได้กำไรมันหลายโพด
บ่สิแถมเครื่องกับหัวเก๋งนำนะเอาบ่
โอ้
ได้เนาะ
ตลาดหนึ่งเครื่องความเก่งได้อยู่
เออนั่นละจักล้านหนึ่งสิแถมนู่นน่ะหัว พี่น้องเอ้ยอิ่มลอยกับคนไทยคลิปสื่อตามสูตรครับ พวกถือเงินแสนบ่กล้าเว้าดอก คู่กันโชคกินแต่น้ำเฮาพูดเนี่ย ให้เต็มที่เห็นว่า95นี่ เต็มที่เลย
เบิดเหยียดเหรอ
เราอันที่กลาง
ได้เท่านี้
ไล่กันละแสนไปน้ำกันได้พวก
รถเจ้าของได้เท่าไหร่ครับ เขาท่าเอาเลยพอ
มันยังขาดยังหมดหรอวะ มันมี
มันขัดแต่ราคานี่แหล้วมันบ่ได้กันนี่90ไป
เพราะมันเป็นหมดทีแล้วเนาะ
เบิดบางทีนะ
แสน
แกก็ไม่เลย ระบบไม่มันทุกอย่าง ไม่บนที่เราตัวใจ
100,000นี่รวมค่าเทรลเลอร์ด้วยนี่ซ่อมน่ะ
เจ้าของก็จะมาซื้อรถมือเจ้าของมันนี่
มือฟังจะมาคุ้มอารมณ์
นี่ครับกินกันจ่อๆนี่นะครับ
แม่จะเลยมันว่า
แต่กูแล้วซะเลยกูแล้วกูให้มึงเลยกูไปซื้อไอ้ไม่เองแต่มึงบ่ซื้อ
เอาจุข้อมาจำไว้ก่อนก็ได้ไหม
โอ้ยจกให้เดี๋ยวนี้บ่มีมาจำคือจ่ายมือนี่กลับ
เดี๋ยวเทรลเลอร์แล้วเขาเอาเลย
แม่นบ่จกอย่าว่าโอนเด้อ
มือนี่ ฮะ
เออจกคือจกได้
เออเดี๋ยวไปเบิกก็ได้
แน่ น่าจะมันติดครับแล้วมามันเสียเต้ยกูนี่ โอ้ย
ไม่กินกันจ่อๆนี่นะครับที่มาสื่อคุ้มสื่อ เบิ่งสิใจอ่อนบ่นี่
แต่มันตีเอายังบ่ให้อยู่เลย
นั่นละ แล้วคนว่าเพิ่นขับ 200บ่เป็นเพิ่นว่า
ให้ แม่น
เออ
แกว่า
ใส่ยัง200บ่นี่งานหลวงก็บ่ได้เฮ็ด เออ
เบิ่งมาเบิ่งงานก็บ่ได้
หากินน้ำบาทเนาะ
แม่นง่ายก็ง่ายอย่างยาก
โอ้ยงาน
ซื้อ2 ล้อขึ้นก็เกิน
มึงบอกมึงแหน่นั่นเบิ่งมาต่อราคารถเบิ่งท่องนั่นเป็นท่อแขนล่ะ มันคือกูมันคือเด้นี่ไปไสเขาก็พ่อยกูต่ออยู่ดอก
อิหยังก็บ่มี หอยผูกแต่สายสิญจน์
เออ
ตัวเขาอีกว่าครับเป็นเขาจับมือครับนี่มันเป็นอะไร
ทองบ่มี
ซื้อรถเกียร์ตัวบ่เป็นเตียไปจับมือกูขับไม่เต้ย
<laughs>
ตัวเขาผมขับเป็นเขาจับมือมันขับมาเลยกูว่าจะเก็บทองไงมันขับเป็นที่น้ำมันตัวเรา
กูเรากูยันเถอะเนาะบอกภาค
เพิ่นทำทางงูนะเขาจับมือซ้ำ เขาสอนขับ
อยากรู้แง่ว่า ที่ตัวก็เจ้า
เราที่มา
95
อุ้ยบอกแล้วลูกเนาะแบบนี้เนาะ
เอาเป็นเหลืองมัน
อืม แต่เมื่อเอาเตะเลือมานำนั่นอุ้ยสบายเลยได้เรียบร้อยนี่มันบ่มีเตะเลือก็คือสิบ่เป็น
95 บ่ได้
คือสิแล้วเลยแหละมันจะน้อยก็
ตาดอก เออไปกลับแล้วไปเอาเตะเลือเปียงน้ำมันหลายจะไปเอาไปเถอะ
ยกของยังเหรอ
อืม
พาเราไปเบิ่งมาร์คซิกก่อนมาร์คซิกเนี่ยนะงามๆน่ะ
เออ แล้วมันก็ไปมากซิกมาเปลี่ยน อุ้ยสวมเอาดอก
ขั้นนายส่งให้เบิ่งนั่นนะ
นะ
ขั้นป้าบุมน่ะไปเอามาขั้นนั้น
เห็นว่าดีมันว่าดีมันยังมันว่ารถเพิ่นงามๆมือตอนนี้แม่นเหรอ
เออ
มันอยู่บ่ตาถือว่ามันแห้งมันสิหลายแห้งบ่
ไปแล้ว
โอ้ยแต่ตั้งบูมนี่มุงจูคูอยู่มันเป็นรถทอดอ้ำรถอ้ำสั่น
บอกคัน
แม่นบ่
บอกคันมาร์คซิกนะแต่คันนี้ มัน
คันนี้มันไปแล้วบ่
ยัง
หายเด้
เขาไปเก็บกูดัง
แม่นบ่ว่ามันขายเหรอ
คันนี้เขาว่าไหมเดี๋ยวว่า
คือภาษา
เออ
อู้ประมาณ
แม่นแต่ว่ามัน
เคยจับผมได้จริงไง
<laughs>
มันออกมาจากศูนย์ ช่วงนั้นมันมีสีปูสีน้อย ศูนย์จัดให้อ้ำสั่นแต่ว่าสีให้
เออ
เลยมา
เขาก็จัดให้น้องบ่ใส่อามตันผมกินใหญ่มันก็ลงตัวแม่นบ่ล่ะ ถ้าได้เราเอามึงไป เอาจนได้เนาะคนเฮานี่มันบ่มีรถซื้อมันก็ซื้อเอา
เออมึน
เอาหน้าซื้อเลย
อืม
ใจเลยเอาไป ไปแล้ว
ไม่
มึงอย่านะเขาเอาไปแล้วเขามีเงินเหรอนะมึงเขาจะเอามาให้มึง
เออมีเงินแล้วได้นี่
เมื่อรอแหล่แล้วก็ตุบเขาตุบเลยเด้นี่
ว้ามันผิดอยู่มันว่ามันจกใจกูหูอยู่มันบ่กล้าถือเงินสดมันคือเฮาดอก
เขาขายกันเขาได้
กล้าดอกเฮานี่หอบไปเลย
พวกมื้อนี้มันต้องโอน
อืม
เจ้าจะขายมาขายนี่ข่อยซื้อนะ
โอ้ยอย่าว่าเด้อตั้งแต่ไปขายมักซิกันแรกกันหอบเงินตั้งแต่ชัยภูมิฮอดกรุงเทพก็ได้ซ้ำอยู่สั่นหอบเงินล้านกว่าเอา
สัน
เอามาเลย
โอ
ตาม้
ย
นี่บักตายางพากูไปกลางคืนไปหยังก็ ฝนก็ตกเนาะเชียงราย
เชียงราย
เงินก็ล้านห้า ลูกเมียหลานเต็มรถเลยไปลุยน้ำตามตามตายตายแท้ๆกลางคืน
จากบ้าน เฮานี่ไปเชียงรายน่ะไปเบิ่งรถ ไปกลางคืน
ไปลงปลาข้าวโพดอีกบ่
บ้านนี้กูไปเห็นที่ตอนเป็นสะพานจะแก้เขาสวนมาแม่เบียร์ไอ้นี่ก็ไปแห้งละบ้านนี้โอ้ยต้นก็ตายนี่เจ้าบ่น้องกู โอ้กูบ่กินหยังกูเสียดายชีวิตลูกเมียกูเงินกู อืม
จะได้มันสุดท้ายหลายกูมู
เอออันเจ้าของบ่ย่านดอก
จะได้
ไปเห็นรถก่อนเลยนะ ไปฮอดเชียงราย
เออสิซื้อรถก็ย่างเบิ่งซ่องเบิ่งนั่นแหมหยังพอเป็นพิธีนั่นแหมสิมาคุ้มจ่ายเงินจังได๋ดอกเว้ย
มันเบิดหม่องเบิ่งยังว่ารถน่ะ
เขาก็เบิ่งรายละเอียดนี่
มันซองแต่ก่อนจะของไม่หอดแล้ว
แม่นบ่ เฮาก็ทำท่าซ่องเบิ่งมันเช็คผ่านบ่ผ่านน่ะเนาะ
โอ้ยเงินกูมาไกว
ซื้อ
โอ้ยหูจะสิบ่มาไปกันแล้ว
เออเสร็จกูแล้ว
จบกูแล้ว
แค่นั้นแหละเนาะเจ้าไงมันขึ้นเฮ็ดอยู่นั่นแหละ
อืม
แต่บักเบียร์มันก็ว่ามากไฟเด้แต่กูอยากลองบักตัวใหม่เบิ่งบัดไปเบิ่งแล้วมันว่ามันกี่ไร่
เพิ่นบ่มัก ก็เลยกันเพิ่นมักนั่นเขาพาไปแล้ว
มาแต่เอามือนั่นนะแต่บอกว่าบ่ไปแต่ไปเบิ่งมาสินะเออสิยกมือแต่ก่อนไปเบิ่งก่อนสิยกมือสาธุมามาเลย
สมหนาพร้อมเลย
สมน้ำหนามึงเนี่ย
หน้าผมเป็นตาที่จะในเฮียน
หาบ่ได้แท้เลยเนาะ
เออ
เออ
มันนี่เด้
ไปเบิ่งจำกันจะเนาะ
มึงไปพาเราไปในเฮียนไป
ไป อำนาจกับไปแล้ว
แต่มาก
เดี๋ยวหยัง
อยากได้มากซีอำนาจกับไปแล้วอุดรกับไปแล้ว
นี่ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปน้ำร้านนี่ร้านไปส่ง
เมื่อยที่ละทั้งนี้กี่ข้านเล่นแล้ว
เพิ่นจะไปหยัง
เข้าห้องน้ำ
โอ้มา
ไปมาเราไปเขาน้ำไป
ไป
ก็เรียกว่าดักขั้นนี้บ่ได้กับเมื่อบ้านบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเลยวะ
เนี่ย เราไปเบิ่งดอกเป็นไฟตาบอก
อืม ก็สิซื้อรถก็ซ่องเบิ่งซ่องหยังพอเป็นพิธีเนี่ยไอ้นี่มาคุ้มจ่ายเงินมันบ่แม่นดอก
เขาเอิ้นคนใจใหญ่เนาะ
คนใจใหญ่ครับพี่น้องครับ
รถบ่เบิ่งเอาสิซื้อเอา
อืม สิจ่ายเงินอย่างเดียวครับ
จ่ายเงินอย่างเดียว
ใจบ่วะ
เออ
เจ้าของใจว่าเจ้าของใจขายมัน
ใจบ่
เอาลุงใจบ่นี่
โอ้ยกูอยากมันเจอมันใจ
อืม มีใส่ซื้อรถบ่เบิ่งรถเลยนี่ขึ้นยางมาจอดแล้วสิจ่ายเงิน
เสียงหนึ่งกูมาสิมาสิมันบ่นิ่มจังซี่ นิ่มกูมาอีก
โอ้
นี่ผมมักอีกหลาย
ย
มักอีกนี่เปิดฟ้ากระปูขึ้นนี่โอ้ลงสี จุดแปดเสียงเครื่องบ่พอ เราพัดดี
พี่บ้าครับขายมากไฟสิมาซื้อมากไฟอีก คนดีๆบ่มีเฮ็ดจังซี่ครับ
ซื้อหัวใหม่เลยเนี่ย
อืม
เขาบอกว่ามาไฟมันล้วน
ไงบ้าเป็นยังเอาเดี๋ยว
อืม
ข่อยก็เลยสิเฮ็ดให้ FC เห็นนะว่ามันล้วนแท้บ่
อืม อืม
ว่าขายคันข่อยเฮ็ดคันนั้นมา
เอาหิน
เรียนมาสองคันแล้ว
ทรายพออยู่
มันยังบ่ล้วน
น่าจะขาดทรายอยู่
เขาก็สิว่าเออรถมันคันของเจ้ามันบ่ล้วนบ่ข่อยก็เลยสิหาคันใหม่มาลองอีก
อืม
ให้มันฮู้ว่าใจข่อยอยากได้ลองอยากลองเอาเบิดซุคันล่ะมาข่อยนั่น
แต่ถ้าทรายไม่พอหน่อย
อันนี้ ราคามันล้วนครับ
แล้วสองเจ้าน่ะ
แม่น
ดีดขึ้นก็บ่ให้
ดักอยู่
รถซื้อมา 700,000 เนาะพี่น้องเอ้ย
ใส่เขาเลี้ยว
แล้ว
เออ
แสน900,000 มันยังบ่ยอมอยู่เดี๋ยวนี้
เงินก็จะน้ำปลามาจาก3 เดือนนี่ห้อง
ให้กำไรตั้งเป็นแสน
เออ
ต่อให้มาหาเงินอีกเป็นเดือน
ค่าแรงนะอย่าไปว่าเลย
บ่หมอนี่เฮ็ดเองแต่เห็นเรามาเฮ็ดให้หมอซะ
ไม่อยู่ด้วยกันมานานเนาะจะทำยังไงได้
เอาเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวต่อรองกันก่อนนะครับจะคิดว่าจั่งใด
คนกว่ามันจะตายจากกันไปหมดแล้ว
คือกันหมู่ผมเองก็เล่าเรื่องล่ะ นี่เงินเฮาอย่างเดียว
เดี๋ยวสรุปราคาให้ฟังครับขายบ่ขาย
เราได้เป็นนายกนี่เฮานี่ฟื้นเลย
ได้เป็นแน่